ความสัมพันธ์ชัดเจน เจ เจตริน กับสาวสวยคนนี้ สรุปทั้งคู่เป็นอะไรกัน เป็นข่าวลือที่ทำสะเทือนทั้งวงการบันเทิง ปมคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่ากันแล้ว และชาวเน็ตต่างพากันโยงไปที่คู่ของเจ เจตริน และปิ่น เก็จมณี ซึ่งฝ่ายหญิงเองก็ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลในลักษณะโศกเศร้าอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ปิ่นยังโพสต์เกี่ยวกับคำคมในเรื่องความรักด้วย ล่าสุด 22 มีนาคม Instagram Account หนึ่งในธุรกิจของเจได้โพสต์คลิปไปออกทริปเล่นเซิร์ฟบอร์ดด้วยกันกับเพื่อนๆ หนึ่งในนั้นคือครูหน่องที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับเจ แต่ทริปนี้ครูหน่องพาแฟนหนุ่มไปด้วย หนุ่มที่ใส่แว่น ซึ่งก็ชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์ของครูหน่องกับเจเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น